วันนี้พี่กาญจะพามาชมความแตกต่างระหว่างรุ่น เอ็ม จี สี่ D Standard Range นะคะ แล้วก็ เอ็ม จี สี่ D Long Range นะคะความแตกต่างหลักๆนะคะ ก็จะเป็นเรื่องแบตเตอรี่นะคะ แบตเตอรี่สำหรับรุ่น เอ็ม จี สี่ D Standard Range นะคะ อยู่ที่ สี่สิบเก้า กิโลวัตต์ค่ะ ส่วน เอ็ม จี สี่ D Long Range นะคะ แบตเตอรี่ของเขาจะใหญ่กว่าอยู่ที่ หกสิบสี่ กิโลวัตต์ค่ะระยะทางที่วิ่งสูงสุดของทั้งสองรุ่นนะคะสำหรับ เอ็ม จี สี่ D Standard Range นะคะ วิ่งได้ไกลสูงสุด สี่ร้อยยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้งนะคะ ส่วน เอ็ม จี สี่ D Long Range นะคะ วิ่งไกลสูงสุดที่ ห้าร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้งตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ค่ะ ราคาของทั้งสองรุ่นนะคะ เอ็ม จี สี่ D Standard Range อยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าพันเก้าร้อย บาท ส่วน เอ็ม จี สี่ D Long Range นะคะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะสำหรับอุปกรณ์ภายนอกและภายในทั้งสองรุ่นนะคะ เอ็ม จี สี่ D Long Range นะคะ มีล้ออลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วเหมือนกับรุ่น Standard Range เลยค่ะและมีไฟท้ายแบบ แอล อี ดี พร้อมไฟ Position ต่างจากรุ่น Standard Range นะคะ ที่มีเพียงไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ค่ะ ในรุ่น เอ็ม จี สี่ D Long Range นะคะ มีระบบชาร์จไฟเร็วสูงสุดที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลวัตต์ ทำให้การชาร์จแบตเตอรี่ได้เร็วขึ้นค่ะ ส่วนในรุ่น เอ็ม จี สี่ D Standard Range มีระบบชาร์จเร็วสูงสุดที่ แปดสิบแปด กิโลวัตต์ค่ะสำหรับแรงม้าและแรงบิดของทั้งสองรุ่นนี้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าค่ะ และแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะคะ ซึ่งทั้งสองรุ่นนี้มีแรงม้าแรงบิดเท่ากันค่ะและอีกอย่างที่แตกต่างกันนะคะ ระหว่างรุ่น D Long Range และ D Standard Range นะคะ ในรุ่น D Long Range นะคะ จะมาพร้อมหลังคาสีดำค่ะ ในรุ่นสีขาวและสีเทาจะเห็นได้ชัดนะคะ ว่าเป็นหลังคาสีดำ ส่วนคันนี้นะคะ เป็นสีดำอยู่แล้วนะคะ หลังคาก็จะเป็นสีดำ ก็คือสีดำก็จะเป็นสีดำทั้งคันให้เลยค่ะ เป็นสีเดียวเลยนะคะ จะมีเฉพาะในรุ่นสีขาวและสีเทาที่เห็นชัดนะคะ ว่าเป็นหลังคาสีดำค่ะโดยรวมแล้ว เอ็ม จี สี่ D Long Range นะคะ มีระยะทางวิ่งสูงสุดและความสามารถในการชาร์จที่เหนือกว่า ทำให้เหมาะสำหรับการเดินทางระยะไกล หรือการใช้งานที่ต้องการความยืดหยุ่นในการเดินทางมากกว่าค่ะ
Alors on danse.
ส่วนภายในของทั้งสองรุ่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็น D Standard Range หรือ D Long Range นะคะ ภายในจะเหมือนกันนะคะ ก็คือจะเป็นเบาะสีดำนะคะ เบาะหนังผสมผ้าค่ะ ซึ่งมาพร้อมออปชั่นต่างๆนะคะ ตามที่เคยรีวิวไว้ให้นะคะ จะเหมือนกันทั้งสองรุ่นนะคะ ไม่มีความแตกต่างเลยนะคะ ภายในของทั้งสองรุ่นนี้ค่ะ
คุณลูกค้าที่สนใจสองรุ่นนี้นะคะ เลือกได้ตามที่คุณลูกค้าสะดวกได้เลยค่ะ ดีทั้งสองรุ่นค่ะ เอาที่เราสะดวกเลยค่ะสำหรับโปรโมชั่นนะคะ ถามคุยกันเข้ามาได้เลยค่ะโอ้โหลมแรงมากนะคะ โอเคค่ะฝนมาแล้วบ๊ายบาย